1-2-3-4-5บวก2บวก3บวก4บวก5ไล่ไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดตามคอมมอนเซนต์ตามหลักคณิตศาสตร์ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยค่าของมันก็ควรจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ระเบิดเป็นอินฟินิตี้ใช่ไหมครับแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะเคยเห็นมาตามอินเทอร์เน็ตครับว่าเขาคิดออกมาได้เท่ากับลบหส่วนสิซึ่งมันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นผลบวกของจํานวนเต็มบวก ทำไมมันถึงไปมีค่าเท่ากับเลขเศษส่วนที่ติดลบได้เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วสรุปว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกวันนี้เราจะไปทําความรู้จักกับผลบวกของรามนุจันทร์กันครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมขออวดแฟนอาร์ตท,ที่คุณกีกาทูอุสาวาส่งมาให้นะครับผมชอบมาหักน่ารักมากเลยครับ แลก็รู้หรือเปล่าครับว่าเมมเบอร์ Member ของช่องเราทุกคนจะได้ดูวิดีโอใหม่อคอนคนอื่นครับและอย่างวิดีโอนี้เนี่ยมันก็เป็นหัวข้อที่ชนะการโหวตท,ที่เหล่าเมมเบอร์ของเราอยากดูมากที่สุดครับถ้าใครจะอยากช่วยการสนับสนุนช่องไปพร้อมๆพ,อ,มพ,อ,มพอได้รับสิทธิพิเศษต่างๆที่เอ็กซ์ลูซีฟสำหรับเมมเบอร์แบบนี้เนี่ยลองกดเข้าไปอ่านต่อในปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยครับผลบวกอนันต์อันนี้นะครับมาถูกตั้งชื่อตามนักคณิตศาสตร์ชาวอินเดียสินวิวสะรามานุจันครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่พยายามจะอธิบายว่าผลบวกอันเนี้ยมันมีค่าเท่ากับลบหนึส่วนสครับจ่ากในรูปที่ผมโชว์อยู่อันนี้นะครับมันก็คือส่วนหนึ่งของจดหมายนะนําตัวของรามานุจันที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทําให้โลกของเราได้ค้นพบอัจฉริยะคนใหม่เปรียบเสมือนกับเป็นเซอร์แอแซ e นิวตันของยุคสมัยนั้นเลยครับ ถ้าใครจะอยากอ่านจดหมายของรามนุจัน์แบบเต็มๆเ,เนี่ยก็สามารถตามไปอ่านได้จากลิงก์ใน De s Cription เลยครับหรือว่าถ้าเกิดสนใจอยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของอัจฉริยะคนนี้แบบเต็มๆเ,เลยอะมันก็จะมีหนังเรื่อง The Man Who Knew Infinity ที่ออกมาตอนปี2015อยู่ครับแต่ในวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องผลบวกหรือว่าอนุกรมอนันต์อันนี้กันครับเราจะมาแสดงวิธีทำให้ดูกันนะครับว่าผลบวกในมันออกมาเท่านี้ได้ยังไง ซึ่งวิธีการเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกับวิธีของรมามนุจันทร์ซะทีเดียวแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงมากๆแล้วครับเราจะเริ่มจากผลบวกอันนี้ที่ผมจะเรียกมันว่า A นะครับก็คือบวก1สลับกับลบ1ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วอ่ะเราจะเอา A มาบวกกับตัวมันเองครับแต่ก่อนที่เราจะบวกเนี่ยเราจะเลื่อนแถวล่างไปทางขวาสเต็ปหนึ่งครับสังเกตนะครับว่าบวก1กับลบ1เนี่ยมันก็จะตัดกันเป็นศูนย์ไปหมดทุกคู่เลยเหลือเลข1ตัวซ้ายสุดเอาไว้ตัวเดียว ซึ่งจะแปลว่า 2a เท่ากับหหรือว่า a เท่ากับเศษ1ส่วน2ครับต่อมาเราทำแบบเดิมเลยครับแต่เราจะทำผลบวก b เท่ากับผลบ2บวก b ลบ4บวก5ไปเรื่อยๆนะครับก็คือตัวเลขเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเราจะใส่เลขลบสลับกับเลขบวกครับเราเล่นมุกเดิมนะครับจับ b บวก b เสร็จแล้วก็เลื่อนไปทางขวาทีนึ่งลบ2บวกหเหลือลบ2บวก3 1, ลบ2เหลือบวก1 บ -4 บวก3เหลือลบ1แล้วก็ไปเรื่อยๆครับซึ่งก็สังเกตนะครับว่ามันจะได้ออกมาเป็นอนุกรมบวก1ลบ1ที่เราหาค่าเอาไว้แล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราก็เลยจะแทงค่าลงไปย้ายข้างก็จะได้ว่า B มีค่าเท่ากับเศษหส่วนสครับสุดท้ายแล้วครับก็คือ C ที่เป็นผลบวกอนันต์ที่เราอยากได้เนี่ยแหละมันมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราจะลบทั้งสข้างของสรรมการนี้ด้วย B ครับ เลข1เนี่ยมันก็จะหักลบกันเหลือ0บวก2ลบด้วยลบ2กลายเป็นบวกสเลข3ก็จะหักล้างกันเหลือ0ูนย์แล้วก็ไปเรื่อยๆครับจะเห็นว่าเทอมเลขขี่เนี่ยมันจะตัดกันหายไปหมดเลยเหลือแต่เทอมเลขคู่ที่รวมกันออกมาได้เป็นเลขทวีคูณของเลข4ครับซึ่งเราก็จะดึงเลข4ที่เป็นตัวประกอบร่วมออกมาทาให้เราเห็นว่าฝั่งขวาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีค่าเท่ากับ4เท่าของ4ครับ เราจัดรูปมันใหม่แล้วก็แทนค่า b ที่เราคิดได้เมื่อกี้ลงไปเราก็จะได้ว่า c ซึ่งก็คือ1นบวกสบวกสไปเรื่อยๆเ,เนี่ยมีค่าเท่าก,กับลบหส่วนสิอครับต่ออบตอบถ้าเกิดคนไหนตามไม่ทันอยากจะวนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็สามารถย้อนกลับไปที่เวลานี้ได้เลยครับแต่ว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยนะครับวิธีคิดแบบนี้มันถูกเอามาเผยพแพร่ในวงกว้างเป็นครั้งแรกสุดในวิดีโอของช่อง number five เมื่อประมาณ10ปีก่อนครับ ซึ่งมาถึงตอนนี้เขาก็ได้ไป9ล้านกับวิวแล้วแต่ว่าน่าเสียดายครับที่ช่อง Number Five เขาไม่ได้อธิบายต่อเลยว่าการคิดเลขแบบนี้มันถูกต้องหรือว่ามันทำได้จริงๆตามหลักคณิตศาสตร์หรือเปล่าซึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจจะทำวิดีโอออกมาให้มันกระชับแล้วก็ย่อยง่ายเข้าถึงง่ายครับ แต่ว่าในวันนี้ผมจะลองมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังกันครับโดยที่ผมจะไล่จากคําอธิบายเลเวล1ที่เข้าใจง่ายที่สุดไปจนถึงเลเวล5ที่ลงรายละเอียดไปลึกที่สุดเลยครับว่าทำไมวิธีการคิดผลบวกแบบที่เราทําเมื่อกี้มันถึงผิดครับมาเริ่มกันที่เลเวล1นะครับสาเหตุที่วิธีคิดแบบนี้มันผิดเนี่ยก็คือ อินฟินิตี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่พิลึกแล้วก็ขัดกระสามันสำนึกของเราครับมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถใช้ตรรก,กะหรือว่าคณิตศาสตร์แบบที่เราเรียนกันมามาหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ที่มีอยู่อินฟินิตี้เทอมได้ครับซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจคณิตศาสตร์ขนาดนี้เนี่ยเขาฟังแค่นี้ก็อาจจะพอใจแล้วครับหายสงสัยแล้วกดปิดวิดีโอนี้แล้วก็ไปนอนได้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับแต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะรู้เยอะกว่านี้ฟังแค่นี้แล้วยังไม่พอใจเนี่ย เราจะไปดูกันต่อที่เลเวล2ครับในเลเวล2เนี่ยเราจะมาขยายความกันต่อครับว่าไอ้ความพิลึกของอนุกรมอนันต์เนี่ยมันคืออะไรถ้าเกิดจะเอาแบบคร่าวๆนะครับก็คือสิ่งที่เราเคยทําได้ตอนที่เราหาผลบวกจํากัดก็คือผลบวกที่มันไม่ได้มีเป็นอนันต์เทอมเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วตอนที่เราจะหาค่าของผลบวกอนันต์ครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสมบัติการเปลี่ยนหมู่เนี่ยก็จะทําให้เรารู้ว่า เราจะเอา2อบวกสก่อนหรือว่าจะเอา1นบวกสก่อนก็ได้ไม่ว่ายังไงผลบวกของมันก็จะได้6เท่ากันใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาดูผลบวก C ที่ตอนแรกเราบอกว่ามันเท่ากับลบหส่วนสิเนี่ยเราจะจัดกลุ่มตัวเลขออกมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะบวกในวงเล็บของแต่ละกลุ่มออกมาอันแรกบวกกันได้9อัน2ได้18แล้วก็ได้27แล้วก็ไปเรื่อยๆซึ่งมันก็คือทวีคูณของเลข9ใช่ไหมครับ เราก็เลยจะดึงตัวประกอบร่วมออกมาแทนค่าในวงเล็บเนี้ยด้วย c เสร็จแล้วก็จัดรูปออกมาก็จะได้ว่า c ซึ่งมันก็เท่ากับ1 2บ2บก3ไปเรื่อยๆเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน8ครับซึ่งมันก็จะขัดกันกับลบ1ส่วน12ที่เราคิดออกมาได้ตอนแรกใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้แปลว่ามันมีวิธีไหนถูกหรือว่าวิธีไหนผิดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันผิดทั้งคู่นั่แหละแต่ว่าประเด็นที่ผมต้องการจะสื่อเนี่ยก็คือเราไม่สามารถจะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกได้ในการหาค่าของผลบวกอน,นันต์ครับเพราะว่าเม่งั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่มันขัดแย้งกันเองแบบนี้แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราทําไม่ได้นะครับก็คือการสลับตําแหน่งหรือว่าลำดับของการบวกครับอย่างในกรณีของผลบวกจํากัดเนี่ยเรารู้ว่าเราจะสลับที่ยังไงผลบวกของมันก็ออกมาเท่าเดิมใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับผลบวกอันันตัวนี้ผมจะบอกว่าเราสามารถสลับลําดับของการบวกให้ผลบวกอันนี้มันมีค่าเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ก็ได้ครับเราเริ่มจากการแยกเอาบวก1กับลบ1วางเรียงไว้2แถวนะครับแล้วสมมุติว่าผมอยากให้ผลบวกอันนี้มันออกมาเท่ากับ3ผมก็แค่สลับลําดับของการบวกใหม่แบบนี้ครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาบวก1กับลบ1ที่เหลือมาต่อท้ายซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็จะหักล้างกันไปหมด ทำให้ผลบวกอ่ะเหลือทกับมครับแล้วก็แน่นอนครับว่าเราสามารถทําแบบนี้กันเลขจำนวนเต็มอะไรก็ได้ถ้าเกิดเราอยากได้เลขบวกเยอะกว่านี้เราก็แค่ดันเอาบวกหนึ่งอ่ะแซงแถวมาข้างหน้าเยอะขึ้นแล้วไม่ว่ายัางไงบวกหนึ่งลบหนึ่งตรงท้ายแถวที่เหลือมันก็จะหักล้างกันไปหมดครับอีกทีหนึ่งที่ผมจะยังไม่ได้โชว์ให้ดูในวันนี้นะครับก็คือผมสามารถเรียงลําดับอนุกรมเนี้เพื่อให้มันมีค่าเป็นเลขจำนวนจริงเท่าไหร่ก็ได้ครับ จะให้มันเท่ากับ0หรือว่าเท่ากับติดลบพายหรือว่าเท่ากับ3ตัว2ล็อก2หรือว่าตัวเลขอะไรก็ได้ครับผมสามารถจัดให้ได้หมดเลยถ้าเกิดใครสนใจว่ามันทำยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้านล่างหน่อยนะครับหรือว่าสำหรับคนที่อยากไปหาอ่านต่อเองให้ลองหาคำว่า alternating harmonic series ดูครับ แต่ว่าเนี่ยแหละครับที่เป็นเหตุผลที่ทําให้เราไม่สามารถเปลี่ยนมูหรือว่าสลับที่การบวกในอนุกรมอนันต์ได้เพราะาถ้าเกิดเราทำอ่ะมันก็จะทําให้เกิดข้อสรุปแปลกๆที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงครับซึ่งก็จะทําให้ไอ้ทริคที่เราเลื่อนสมก,การไปทางขวาก่อนที่จะจับมันบวกลบก,กันเนี่ยในทางคณิตศาสตร์ทั่วๆไปไม่สามารถทําได้ครับซึ่งก็จะแปลว่าค่าของผลบวก A กับ B, B ที่เราคิดออกมาตอนแรกสุด มันไม่ถูกต้องก็เลยทําให้ผลบวก C ของเรามันผิดตามไปด้วยครับอ้าวแต่ว่าอย่างอนุกรมอนันต์บางอันอย่าง1นึ 2, 1 4บวก1 6ส่วนสบวกหส่วนสบส่วนแบวกหส่วนสิไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็สามารถหาค่าได้ปกตินี่ครับเราแสดงให้ดูด้วยรูปนี้ก็ไดะสี่เหลี่ยมแรกก็มีพื้นที่1 แล้วอันต่อมาก็เล็กลงครึ่งหนึ่งหรือ1นึ 2, 1่งส่วนสอหนึ่งส่วนสี่หนส่วนไปเรื่อยๆพอเราวาดเติมลงไปเรื่อยๆจนถึงอินฟินิตี้เราก็จะได้ว่าพื้นที่รงของมันมีค่าเท่ากับ2ใช่ไหมครับและนี่ก็คือคําอธิบายเลเวลสาครับว่าทาไมเราถึงสามารถหาค่าของอันุกคมอนันต์บางตัวได้แต่ว่าบางตัวก็หาค่าไม่ได้สมมตินะครับว่าเราเรียกผลบวกอนันต์เมื่อกี้ว่าตัว D ีด็อกนะครับถ้าเกิดเราใส่วงเล็บเข้าไปจัดหมู่มัน เสร็จแล้วก็ดึงตัวประกอบเซนตหนึ่งส่วนสองออกมาจากในวงเล็บเสร็จแล้วก็ย้ายข้างมาเราก็จะได้ว่าดีด็อกมีค่าเท่ากับ2ตรงกับรูปที่เราวาดเมื่อกี้เลยครับเอ,อ้าในเมื่อกี้เราบอกว่าเราจัดหมู่หรือว่าเรียงระดับผลบวกอนันต์ไม่ได้ไม่ใชร็จเหรอทำไมคราวนี้เราทำแล้วคำตอบมันถึงยังถูกต้องอยู่เหมือนเดิมละ่ะคำตอบนะครับก็คือเพราะว่าอนุกรมอนันต์ตัวนี้มันเป็นอนุกรมที่ลูกเข้าแบบสมบูรณ์หรือว่า absolute convergence ครับ ซึ่งคำอธิบายว่ามันคืออะไรเนี่ยมันจะอยู่ในวิชาแคลคูลัสหนึ่งหรือแม้ก็เรีย a n อนาลิซิสในระดับมหาวิทยาลัยครับแต่ว่าเอาแบบเข้าใจง่ายๆไปก่อนนะครับก็คืออนุกรมแบบนี้มันมีความพิเศษกว่าอนุกรมอน,นันต์ทั่วๆไปครับเพราะว่าค่าของแต่ละเทอมของมันเนี่ยมันจะลู่เข้าใกล้ศูนย์แบบเร็วมากๆม,มันก็เลยทําให้เราสามารถใช้คุณสมบัติของการบวกจะเป็นการสลับที่หรือว่าการเปลี่ยนหมู่หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย เราสามารถเอามันมาใช้กับอนุกรมลู่เข้าสมบูรณ์ได้ทั้งหมดเลยครับแต่ว่าเทียบกับผลบวก a b c ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นอนุกรมที่ลู่ออกทั้งหมดเลยครับก็เลยทําให้เป็นอย่างที่บอกครับว่าเราไม่สามารถหาค่าของมันได้ด้วยคณิตศาสตร์ปกตทิทั่วไปครับ ต่อมาก็คือเลข4ครับบางคนก็อาจจะบอกว่าเขาสามารถหาวิธีอื่นมาแสดงว่า1บ2บวก3ไปเรื่อยๆเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน12ได้โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีที่ผมโชว์ไปตอนแรกครับซึ่งเท่าที่ผมรู้วิธีที่ว่าน่าจะมีอยู่อีก2วิธีด้วยกันครับวิธีแรกเนี่ยก็คือเราจะไปสร้างคํานิยามของการบวกขึ้นมาใหม่ครับเรียกว่าการทำเซซารอซัมเมชันตามชื่อของน,กนักคณิตศาสตร์ที่คิดวิธีนี้ออกมาได้ แต่ว่ารายละเอียดว่ามันคืออะไรเนี่ยมันน่าจะยาวเกินไปสำหรับวิดีโอนี้ครับถ้าเกิดใครสนใจอ่ะผมแนะนําวิดีโอนี้ของช่อง m e t o o l o r g r s เลยครับแต่ว่าสรุปสั้นๆนะครับก็คือถึงการใช้เซซารอซามิชันมันจะทําให้อนุกรมนี้มีค่าเท่ากับลบหนจริงๆก็เหอะแต่ว่าอนะันนั้นมันก็เป็นกรณีพิเศษมากๆที่อยู่นอกเหนือคณิตศาสตร์ตามมาตรฐานที่99%ของคนบนโลกเขาใช้กันครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้รีมานซีต้าฟังก์ชันซึ่งมันถูกกำหนดให้มีค่าเท่านี้ครับซึ่งถ้าเกิดเราแทนค่า S ลงไปสมมติว่าเท่ากับ2นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งมีค่าเท่าก,กับพายกกำลังสองส่วนหกครับทำไมมาถึงได้เท่านี้อ่ะลองตามไปดูในวิดีโอนี้ของทริบูนบราลเลยครับแต่ว่าประเด็นของเรานะครับก็คือถ้าเกิดเราแทนค่า S เท่ากับลบหนึ่งลงไปในซนะีต้าฟังก์ชันเราก็จะได้อนุกรมนี้ซึ่งมีค่าเท่าก,กับใช่แล้วครับลบหนึ่งส่วนสิบสองครับ อ้าอวย่างนี้ก็คือเกมแล้วหรือเปล่าเพราะว่ารีมานซิต้าฟังก์ชันยังบอกเลยว่า1นบกสบวกสไปเรื่อยๆมีค่าเท่ากับลบหนส่วนสิจะเย็นๆก่อนนะครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูที่คํานิยามของซิต้าฟังก์ชันนะครับจะไปดูในวิกิพีเดียก็ได้เขาจะบอกว่าฟังก์ชันนี้มันถูกนิยามขึ้นมาเฉพาะสําหรับค่า S ที่มีส่วนจริงมากกว่า1เท่านั้นครับ ใช่แลครับจริงๆแล้วเราสามารถใช้จานวนเชิงซ้อนกับฟังก์ชันนี้ได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้เราจะสนใจแค่จํานวนจริงอย่างเดียวก่อนก็พอครับคือเขาบอกว่าถ้าเกิดเราแทนค่าจํานวนจริงที่มากกว่า1นงลงไปอ่ะเราก็จะได้ค่าออกมาค่านึงที่มีค่าเท่ากับผลบวกอนันต์อันนี้ด้วยครับแต่ว่าเมื่อกี้อ่ะเราแทนค่าเทตกับลบหนึ่งลงไปมันถึงได้ผลออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้มันเหมือนกับว่าเราไปฝืนใช้ฟังก์ชันนอกเหนือจากขอบเขตที่มันถูกกำหนดขึ้นมาให้ใช้ครับถ้าเกิดถามว่าทำได้ไหมเนี่ยมันก็ทำได้แหละครับมันจะคล้ายๆกับตอนที่เรามีเส้นกราฟแบบนี้แล้วเราพยายามไปฝืนลากเส้นต่อมาเองนั่นแหละในทางคณิตศาสตร์เราจะเรียกการลากเส้นต่อมาเนี้ยว่าการทำอ a l ส t i c a l Continuation เพื่อที่จะขยายโดเมนของฟังก์ชันนี้ออกมาครับ ซึ่งการทำอนาลิติกคอนติเนชันเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถหาค่าของซีต้าฟังก์ชันที่ S เทกับลบหนึ่งได้แต่ว่าอน,นันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าผลบวกอน,นันต์ตัวนี้มันจะต้องมีค่าเท่ากับส่วนต่อขยายของซีต้าฟังก์ชันครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครอยากดูต่อว่าอนาลิติกคอน n ิเ t ชันเนี่ยมันคืออะไรก็าสามารถตามไปดูได้ในวิดีโอนี้ของที่บรูวนบราลเลยครับเขาอธิบายไว้ดีมากๆแล้วโดยที่เขาไม่ได้ต้องการพื้นฐานคณิตศาสตร์เยอะมากด้วยครับ อันนี้ผมแนะนำมากมากเลยครับแต่ว่าบทสรุปของวิดีโอเขาแล้วก็วิดีโอนี้ด้วยเนี่ยนะครับก็คือเลขลบ1นึส่วนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์บางอย่างกับอนุกรมอนันต์ตัวนี้จริงๆแต่ว่าการที่มันมีความเชื่อมโยงถึงกันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า2ออย่างนี้มันมีค่าเท่ากันครับแล้วเราก็มาถึงเลเวลสุดท้ายเลเวลหนะครับคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าในวิชาฟิสิกส์ เขามีการใช้ค่าลบหนึ่งส่วนสิบสองมาอธิบายปรากฏการณ์บางอย่างด้วยจริงๆอย่างในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็มีเขียนอยู่อย่างนี้ก็แปลว่าอน,นุกรมอนันต์ตัวนี้มันต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสิบสองถูกแล้วหรือเปล่าอันนี้ถูกต้องเลยครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับนักฟิสิกส์เขามีการใช้ลบหนึ่งส่วนสิบสองในทฤษฎีสตริงกับควอนตัมฟิสิกส์จริงๆโดยเฉพาะในการเอามันมาอธิบายแคสเมียร์เอฟเฟกต์ครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเอาตรงๆก็คือผมขอ,อยอมแพ้ครับผมพยายามอ่านแล้วอ่ะคือแทบจะไม่เข้าใจเลยเราน่าจะต้องรอผู้เชี่ยวชาญตัวจริงมาอธิบายครับแต่ว่าอย่างอที่สุดนะครับเรารู้ว่าการหาผลบวกของจำนวนเต็มบวกทุกตัว1นึ4บกสบกสบกสไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีอยู่จริงในทางฟิสิกส์ครับและนะักฟิสิกส์บางคนเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าอินฟินิตี้อ่ะมันไม่ควรจะมีอยู่จริงในธรรมชาติครับ เพราะงั้นแล้วถึงค่าลบ1นึ่งส่วนมันจะพิลึกก็เหอะแต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องเลือกเนี่ยเขายอมเลือกให้ผลบวกตัวนี้มันมีค่าลบหนึ่งส่วนสิบสองยังดีกว่าให้มันเท่ากับอินฟินิตี้ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสังเกตนะครับว่าในหนังสือเล่มเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้ใช้เครื่องหมายเท่ากับครับก็คือนักฟิสิกส์ที่เป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่า2ออย่างนี้มันมีค่าเท่ากันเหมือนกันครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับ ผมไม่ใช่นักฟิสิกส์ไม่ได้มีความรู้อะไรมากพอที่จะออกความเห็นเรื่องนี้ได้เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีผู้เชี่ยวชาญคนไหนผ่านมาเห็นเนี่ยผมฝากแบ่งปันความรู้กันในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบฟังคอนเทนต์แบบนี้อ่ะผมฝากกด s u b ส cribe ช่องหรือว่าสนับสนุนช่องโดยตรงได้โดยการสมัครเป็นเมมเบอร์ได้นะครับผมจะอัปโหลดวิดีโอแบบนี้ทุกสัปดาห์นั่นแหละฝากติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายผมขอขอบคุณเนมเบอร์เลี้สาทุกคนเลยครับคุณเดบหฮาคุณนานานะคุณทายาทคุณสาโรธคุณสแตมพีพีคุณดัสไลเวอร์คุณกล้านรงคุณภาคคุณกริดบูมคุณอเดีชอนอลคุณแนลคุณจีบิคุณอากาศจำใสคุณตูนเอคุณคิดที่สร้างคุณรักหน้าที่คุณชงกี้คุณพลนวัตคุณวัฒนาวิทย์คุณพี่ภูมิเดเบนคุณรัชนนคุณพลแล้วก็คุณธนานนนครับขอบคุณมากครับ